เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ แต่ว่ามันมียางงามๆน่าจะเนาะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ วิวสวยๆช่วยเรียกทรัพย์ค่ะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่า สวัสดีจ้า มาชมเข็มสวยๆค่ะ ดอกเข็มค่ะพี่น้อง ดอกเข็ม ดอกเข็มงาม เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ แต่ว่ามันมียาง เขาบอกว่าช่วยเรียกทรัพย์ค่ะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ นี่ค่ะ ช่วยเรียกทรัพย์ค่ะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ นี่ค่ะ ช่วยเรียกทรัพย์ค่ะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยจ้า เข็มของเราค่ะ ว่าดอกเข็มที่ มีห้ากลีบนะคะ จะเป็นขวัญกระเป๋าเรียกเงินช่วยเรียกทรัพย์ค่ะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากมันจะมีแต่สี่นะคะ มีแต่สี่ ถ้ามีห้ากลีบเขาบอกให้เอาไปใส่กระเป๋าไว้ แล้วมันจะช่วย อันนี้ ดอกลั่นทมใช่ไหมคะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ แต่ว่ามันมียาง ส่วนมากมันจะมีแต่สี่นะคะ มีแต่สี่ ถ้ามีห้ากลีบเขาบอกให้เอาไปใส่กระเป๋าไว้ แล้วมันจะงามๆน่าจะเนาะ นี่ค่ะ สวยนะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ แต่ว่ามันมียาง ส่วนมากมันจะมีแต่สี่นะคะ มีแต่สี่ถ้ามีห้ากลีบเขาบอกให้เอาไปใส่กระเป๋าไว้ แล้วมันจะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ สวัสดีจ้า มาชมเข็มสวยๆค่ะ ดอกเข็มค่ะพี่น้องดอกเข็ม ดอกเข็มงามส่วนมากมันจะมีแต่สี่นะคะ มีแต่สี่ถ้ามีห้ากลีบเขาบอกให้เอาไปใส่กระเป๋าไว้ แล้วมันจะ นี่เลยจ้า เข็มของเราค่ะ งามๆนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ สวยนะคะ นี่เลยจ้า เข็มของเราค่ะ เรียกทองแต่เราหาไม่เจอเลยจ้า หาไม่เจอเลยจ้า อยู่ใส่เนาะเข็มหากลีบนี่เนาะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ แต่ว่ามันมียางเรียกทองแต่เราหาไม่เจอเลยจ้า หาไม่เจอเลยจ้า อยู่ใส่เนาะเข็มหากลีบนี่เนาะ เขาบอกว่า สวัสดีจ้า มาชมเข็มสวยๆค่ะ ดอกเข็มค่ะพี่น้องดอกเข็ม ดอกเข็มงาม เรียกทองแต่เราหาไม่เจอเลยจ้า หาไม่เจอเลยจ้า อยู่ใส่เนาะเข็มหากลีบนี่เนาะเรียกทองแต่เราหาไม่เจอเลยจ้า หาไม่เจอเลยจ้า อยู่ใส่เนาะเข็มหากลีบนี่เนาะเรียกทองแต่เราหาไม่เจอเลยจ้า หาไม่เจอเลยจ้า อยู่ใส่เนาะเข็มหากลีบนี่เนาะ ชมบรรยากาศค่ะ วิวสวยๆ นี่เลยจ้า เข็มของเราค่ะ สวัสดีจ้า มาชมเข็มสวยๆค่ะ ดอกเข็มค่ะพี่น้อง ดอกเข็ม ดอกเข็มงาม ชมบรรยากาศค่ะ วิวสวยๆ อันนี้ ดอกลั่นทมใช่ไหมคะ สวย อันนี้ ดอกลั่นทมใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ นี่เลยจ้า เข็มของเราค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ วิวสวยๆ ส่วนมากมันจะมีแต่สี่นะคะ มีแต่สี่ ถ้ามีห้ากลีบเขาบอกให้เอาไปใส่กระเป๋าไว้ แล้วมันจะ นี่เลยจ้า เข็มของเราค่ะ ด้วย อันนี้ ดอกลั่นทมใช่ไหมคะ นี่เลยจ้า เข็มของเราค่ะ มันมียางนะคะ ช่วยเรียกทรัพย์ค่ะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากมันจะมีแต่สี่นะคะ มีแต่สี่ ถ้ามีห้ากลีบเขาบอกให้เอาไปใส่กระเป๋าไว้ แล้วมันจะ สวัสดีจ้า มาชมเข็มสวยๆค่ะ ดอกเข็มค่ะพี่น้อง ดอกเข็ม ดอกเข็มงาม เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ แต่ว่ามันมียาง เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ แต่ว่ามันมียาง เขาบอกว่า นี่เลยจ้า เข็มของเราค่ะ ส่วนมากมันจะมีแต่สี่นะคะ มีแต่สี่ถ้ามีห้ากลีบเขาบอกให้เอาไปใส่กระเป๋าไว้ แล้วมันจะว่าดอกเข็มที่ มีห้ากลีบนะคะ จะเป็นขวัญกระเป๋าเรียกเงินส่วนมากมันจะมีแต่สี่นะคะ มีแต่สี่ถ้ามีห้ากลีบเขาบอกให้เอาไปใส่กระเป๋าไว้ แล้วมันจะช่วย อันนี้ ดอกลั่นทมใช่ไหมคะ สวัสดีจ้า มาชมเข็มสวยๆค่ะ ดอกเข็มค่ะพี่น้องดอกเข็ม ดอกเข็มงาม สวัสดีจ้า มาชมเข็มสวยๆค่ะ ดอกเข็มค่ะพี่น้องดอกเข็ม ดอกเข็มงามช่วยเรียกทรัพย์ค่ะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ นี่ค่ะ เรียกทองแต่เราหาไม่เจอ